มหาเศรษฐีอะค่ะมีมีกฎเพียงข้อเดียวเท่านั้นทุกคนที่ทำให้เขารวยรวยแล้วรวยอีกรวยซ้ำรวยซ้อนรวยแบบรวยไปจนถึงโคตรตระกูลรวยไปถึงแบบว่าลูกรวยไปถึงแบบว่าบรรพบุรุษนะคะรวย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 เพราะอะไรคะ เพราะว่า กฎข้อเดียวของเขาคือ เขาสั่งสมองทุกวันค่ะเขาเชื่อเขาสั่งจิตใต้สำนึกเขาทุกวันค่ะ ว่าเขาคือมหาเศรษฐีหลายคนอาจเคยได้ยินมาเยอะมากแล้วหลายคนอาจจะเคยไปเรียนโค้ชครูเคยสอนมาแล้วเนาะว่าคนจะรวยอะค่ะไม่ใช่ว่าต้องแบบทำแบบสุดๆทำวัวตายควายล้มแล้วถึงจะได้ทุกคนค่ะเขาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มนุษย์เราสามารถสั่งตัวเองได้ถึงจิตใต้สำนึก มันจะปรากฏ กฎข้อเดียวของครูก็เหมือนกันทำไมครูถึงรวยเร็วไม่ถึง สี่ห้า ปีนะคะพุ่งทะยานแบบฉุดไม่อยู่จริงๆ แล้วได้ข่าวดีรัวๆๆๆๆหนักมาก คิดอะไรได้สิ่งนั้นเร็วมากๆเพราะครูฝังจิตใต้สำนึกของครูไปแล้วค่ะว่าครูเป็นคนที่คิดอยากได้อะไรต้องได้คิดจะมีอะไรต้องมีปรารถนาอะไรต้องสำเร็จ แล้วครูก็เชื่อไปแบบนั้นไปเรียบร้อยแล้วแล้วมันไม่มีอะไรมาบอกว่าพรแกทำไม่ได้หรอกพรมันทำไม่ได้หรอกพรมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นครูฟังเรื่องนี้หนังสือเรื่องนี้ครูก็เลยอยากที่จะเอามาแบ่งปันคุณนะคะกฎข้อเดียวทุกคนฟังนะคะกฎข้อเดียวของมหาเศรษฐีนะคะเขาให้พลังจิตและความคิดฟังให้ดีนะพลังจิตและความคิดสอดคล้องให้ได้ทุกวันวันนี้พลังจิตของคุณกับความคิดของคุณเคยสอดคล้องกันไหมวันหนึ่งอ่ะคุณทำแค่วันละครั้งก็ได้ หรือแต่ครูอยากให้คุณทำถี่ๆเหมือนครูนะคะ ให้จิตใต้สำนึกกับความคิดทำงานร่วมกันให้ได้ทุกคนถ้าสมมติว่าเราอยู่บ้านหรือเวลามีคนทำให้เราไม่สบายใจหรืออยู่ๆเราไม่สบายใจเองอ่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวก็เบื่อเดี๋ยวก็เซ็งเดี๋ยวก็นอยทุกคน ฟังนะคะจิตใต้สำนึกมันจะดึงมาแล้วมันจะไปกล่อมประสาทเรามันจะไปกล่อมสมองเราค่ะให้เบื่อให้เซ็งให้ไม่อยากขายของให้ไม่อยากรวยให้ไม่อยากทำอะไรเลยอันนี้คือเรื่องจริงนะคะจิตใต้สำนึกอะค่ะเมื่อมันเสพอะไรจากคุณเยอะๆอะค่ะมันเสพจากคุณบ่อยๆมันจะดึงมันจะไปเกลี้ยกล่อมสมองของคุณเลยนะว่าเบื่อไม่อยากทำอะไรไม่อยากไปไหนแล้วคุณก็อยากจะนอนคุณอยากเข้าที่นอนคุณอยากเข้าห้องนอนขนาดฟังไลฟ์ก็ไม่อยากฟังใครเคยเป็นบ้างคะนั่นแสดงว่าคุณกำลังฝึกจิตใต้สำนึกมหาเศรษฐีเขาบอกว่าเอ้ยนี่คีย์สำคัญ เมื่อไหร่ที่ใครก็ตามรู้สึกแบบนี้ค่ะเบื่อนอยเซ็งหรืออะไรแบบไม่มีสาเหตุอะค่ะ วันนั้นให้คุณรีบย้ายพลังงานหาเพื่อนคุยอันนี้คือเรื่องจริงแต่ต้องหาเพื่อนที่บวกบวกหน่อยนะคะอย่าหาเพื่อนคุยที่แบบเฮ้ยกูเซ็งมากเลยมึงเซ็งไหมเออกูก็เซ็งเออต่างคนต่างเซ็งลงนรกทั้งคู่แบบนี้ไม่เอาเวลาจิตใต้สำนึกคุณน่ะรับความรู้สึกที่เบื่อเซ็งนอยติงนองนอยอะไรพวกนี้ค่ะคุณจะไม่สามารถบังคับจิตใต้สำนึกไม่ให้ส่งสัญญาณไปยังสมองคุณนะคุณบังคับเขาไม่ได้เลยทุกคนแต่มีสิ่งหนึ่งค่ะที่มันจะพลิกทันทีหนึ่งให้คุณ โทรคุยหรือว่า โทรคุยกับเพื่อนไปหาเพื่อนไปนั่งกินกาแฟกับเพื่อนชวนเพื่อนไปกินข้าวหรือว่าพากันไปทำบุญหรือว่าพากันไปทำสิ่งดีเจอเพื่อนค่ะเจอพลังงานค่ะทุกคนฟังไว้การเจอเพื่อนพลังงานดีสุดแต่เพื่อนต้องบวกนะฟังไว้นะทุกคนนะสองนะคะคุณสามารถนำตัวเองอะไปทำบุญไปวัด ไปบริจาคโลงศพ ไปเอ่ออะไรอะสถานที่ที่ที่เหมือนเราได้บุญนะทุกคนเป็นสถานที่ที่เราไปแล้วเรารู้สึกว่าเราแบบได้บุญเยอะอะค่ะนะคะอันนี้สองอันที่สามค่ะ ให้ไปเที่ยวทุกคนให้ไปเที่ยวย้ายพลังงานไปหาคนย้ายพลังงานไปหาของกินย้ายพลังงานไปหาบรรยากาศนี่คือสิ่งที่มหาเศรษฐีเขาทำกัน คุณเชื่อไหมแทนที่เขาจะเสียเงินเขาได้เงิน แล้วเขาอะรู้คีย์นี้กันเขาไม่มาบอกพวกคุณหรอกถ้าคุณอยากรู้คุณต้องจ่ายค่าคอร์สคุณต้องจ่ายค่าคอร์สนะคะเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับมหาเศรษฐีเขาใช้กฎข้อนี้เพียงข้อเดียวแต่ครูให้คุณฟรีเห็นไหมเก้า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 อยู่กับเราตลอดเวลาเลยคุณเห็นไหมเพราะว่าครูให้คุณฟรีค่ะ ครูให้คุณฟรี ถ้าวันนี้ค่ะคุณเปลี่ยนถ่ายพลังงานตัวเองไม่ได้ฟังนะคะคุณจะเสียแบบมันจะมีเรื่องให้คุณเสียเสียทรัพย์มันจะมีเรื่องให้คุณต้องเสียตังค์คนที่เขาเป็นเศรษฐีจริงๆอ่ะเขาจะโฟกัสในหัวเขาเลย เขาชอบทำงานที่แบบว่าง่ายๆแต่ผลลัพธ์มหาศาลซึ่งครูโฟกัสแบบนั้นเลยทุกคนขอให้ฉันอะ มีอิสรภาพทางการเงินเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกจิตตกเมื่อไหร่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ปังเมื่อไหร่คุณรู้สึกว่าคุณขายไม่ดีเมื่อไหร่คุณรู้สึกว่าคุณไม่รวยสักทีคุณจงสร้างสิ่งพวกนี้ค่ะโดยการเคลื่อนย้ายเชื่อครูค่ะ เชื่อครูเราใช้เงินน้อยๆครูเริ่มใช้จาก กาแฟยี่สิบห้าบาททุกคนยี่สิบห้าบาทบอสยี่สิบห้าครูยี่สิบห้านั่งฟินมันเป็นสามชั่วโมงทุกคนนั่งไลฟ์ นั่งสร้างงานนั่งสร้างผลงานจนทุกวันนี้ค่ะธุรกิจเป็นพันล้านเพราะฉะนั้นทุกคนครูทำได้คุณทำได้เพราะครูไม่ได้เก่งกว่าคุณเลยนะแต่ครูกำลังเอาสูตรเคล็ดลับของมหาเศรษฐีมาบอกคุณ ก็อยู่ที่คุณนะคะว่าคุณจะเอาไปใช้ไหม